มาดูผลสำรวจของนิด้าโพลนะคะเกี่ยวกับความคิดเห็นของประชาชนในการตั้งบ่อนคาสิโนเพื่อดึงเงินเข้ารัฐนะคะซึ่งผลการสำรวจก็พบว่าส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าเห็นว่าการพนันนั้นเป็นอบายมุขที่ผิดทั้งกฎหมายแล้วก็ศีลธรรมค่ะ จากกรณีที่มีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.กลุ่มหนึ่งเคยเสนอตั้งบ่อนคาสิโนเพื่อดึงเงินเข้ารัฐนิด้าโพลจึงออกสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในเรื่องนี้ซึ่งพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดเก้าหก ระบุว่าไม่เห็นด้วยเพราะการพนันเป็นอบายมุขที่ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมเป็นการมอมเมาให้คนติดการพนันโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนอีกทั้งหวั่นเกรงในเรื่องผลกระทบที่จะตามมาเช่นปัญหาอาชญากรรมการลักเล็กขโมยน้อยเป็นต้นจึงไม่ควรสนับสนุนหรือส่งเสริมให้คนเล่นการพนันในทางอ้อม ขณะที่ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ นะคะระบุบอกว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอเพราะทุกวันนี้ในประเทศไทยก็มีบ่อนที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วก็ควรทำให้ถูกกฎหมายคนไทยจะได้ไม่ต้องเดินทางออกนอกประเทศออกไปเล่นในต่างประเทศทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนอยู่ภายในประเทศและเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดเก็บภาษีและในแถบเพื่อนบ้านของไทยมีคาสิโนกันหมดแล้วแม้ว่าในประเทศที่เคร่งครัดทางศาสนาก็ยังมีบ่อนคาสิโนที่ถูกกฎหมายด้วย แต่เมื่อถามประชาชนนะคะที่เห็นด้วยกับข้อเสนอการตั้งบ่อนคาสิโนเพื่อดึงเงินเข้ารัฐเกี่ยวกับความคิดเห็นต่อรูปแบบการตั้งบ่อนคาสิโนพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ สามสิบหกจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าควรอนุญาตให้เปิดบ่อนเสรีโดยรัฐเก็บค่าสัมปทานและภาษีรองลงมาร้อยละ สามสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ระบุว่าควรสร้างเป็นบ่อนคาสิโนระบบปิดที่เก็บค่าเข้าในอัตราที่สูงและตั้งอยู่ในศูนย์ประชุมนานาชาติแหล่งท่องเที่ยวครบวงจรร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ระบุว่าควรให้รัฐเป็นเจ้าของบ่อนคาสิโนเองทั้งหมด ร้อยละ หนึ่งจุดสี่สี่ ระบุว่าอื่นๆได้แก่ควรสร้างเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นสิงคโปร์กัมพูชาลาวเป็นต้นแต่หากเป็นระบบปิดไม่ควรเก็บค่าเข้าและสร้างแบบใดก็ได้ ขณะที่เมื่อถามประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอการตั้งบ่อนคาสิโนเพื่อดึงเงินเข้ารัฐเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคนไทยเดินทางไปเล่นการพนันในประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนพบว่าร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ระบุว่าควรเก็บภาษีการเดินทางออกนอกประเทศในอัตราสูงรองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด ระบุว่าควรออกกฎหมายควบคุมนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐไม่ให้เข้าบ่อนคาสิโนไม่ว่าที่ไหนในโลกร้อยละ ยี่สิบจุดสี่แปด ระบุว่าควรควบคุมนำเงินเข้าออกนอกประเทศอย่างเข้มงวดขณะที่ร้อยละ สิบแปดจุดหกเจ็ด ระบุว่าควรตั้งด่านตรวจตามแนวชายแดนเพื่อป้องปรามและก็ร้อยละ ห จุดห้าห้า นะคะระบุว่าควรปิดชายแดนในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันขณะที่ร้อยละ สามจุดสองเจ็ด ระบุว่าแก้ไขได้ยากเพราะเป็นสิทธิและความชอบส่วนบุคคลอยู่ที่ตัวบุคคลส่วนร้อยละ หนึ่งจุดสามสาม ระบุว่าควรออกกฎหมายและบทลงโทษที่เข้มงวดไม่ให้ประชาชนเข้าไปเล่นบ่อนการพนันและควรส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องโดยชี้ให้เห็นถึงข้อเสียและโทษของการเล่นการพนันด้วย